สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับพี่น้องช่องต้อมเต๋อยินดีต้อนรับพี่น้องสุคนครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำบักแตงครับผม นี่พี่น้องตำบักแตงบรรยากาศสถานที่ใหม่ครับ ยับมาอีกนิดนึงแตนตอดพี่น้องเอ้ยสองแม่พุ่น <laughs> ตอนนี้มันก็ยังอยู่อยู่แต่ว่าผมพยายามนั่งให้มันนิ่งๆที่สุดเนาะครับเนาะบ่ให้มันตื่นเนาะ พี่น้องมื้อนี้มาพาพี่น้องมากินตำบักแตงครับผม กับข้าวปุ้นซาวเฮา มีไข่เค็มผักแกมบ่มีพี่น้อง มาแซ่บๆกันครับผม บรรยากาศแดดๆ <laughs> เนี่ยพี่น้องมา ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ต้อมนี้ด้วยครับเด้อ พี่น้องเลย แซ่บๆกันครับ ยกยก เปรี้ยวปี๊ด ขออนุญาตใส่มือด้วยครับ ลองกับไข่เค็ม จะตัดกัน แดดร้ายพี่น้องเอ้ย เข้ากัน ได้การด้วย พี่น้องไปเอาเมนูมานำเสนอครับผม ลืมมังหันนี่อุ่นไว้ แกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กใส่เอ็นไก่ครับ หอนๆด้วยครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็นไหมครับ โอ้ยแตนกระไดวนอยู่บาดนี่ <laughs> โอ้ยพี่น้อง สุดยอดเดี๋ยวลงก่อน โอ้ยแตนเสียวแตนเด้ เอาพี่น้องต่อเลยครับ สั่งเขาเห็ดโต๊ะให้ไหมโอ้ยสูงโผดแล้วผมว่านี่ สิตัดขาออกอีก แตนตอดเด้อสูมาหยังนี่ <laughs> แตนตอดเด้อแตนตอดเด้อ <laughs> เอา ไม่เปลี่ยนไม่เฮียหรอบัดนี้ โต๊ะก็สูงโพดพี่น้องเอ้ยสิได้เฮ็ดใหม่ นะครับแกงขี้เหล็กใส่เอ็นไก่เฮา ฮ้อน โอ้ เลือก หมุนมากการตอดเอ้าการตอดแล้ว <laughs> แตนตอดแล้ว แตนตอดบักตุนแล้ว <laughs> ไปรอพ่อในบ้านเลย <laughs> แตนตอดหมาพี่น้อง มันเนี่ยมันอยู่บ่อยู่ซื่อๆหลาย โอ้บ่ไหวปวดคอ ปวดคอปวดแขนโต๊ะสูงโพดสูงเกินไปเดี๋ยวเสียดใหม่พี่น้อง คลิปหน้าเจอกันแบบพอดีพอดีเลยครับ มันต่ำเกินไปกับ บ่ได้อรรถรสนะพี่น้อง เอาลงอีกนิดนึงพอดีเนาะให้มันกินได้พอดีนี่มันสูงเกินไป มาครับแซ่บๆกันอู้แดด ต้มระวังแตนนะลูก <laughs> ดีนะ โอ้ ฮ้อน โอ้ ฮ้อน บ่ไหวอะ ฮ้อนหลาย กรอบ อย่ามาใกล้หลายแตนเอ้ย เสียว <laughs> เมนูนี่สุดยอด แกงขี้เหล็ก โอเคพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งหม่องถ่ายทำใหม่อีกหม่องหนึ่งซื่อๆ นะครับเนาะ โอ้ย อยู่พุ้นมันแดดครับ อยู่นี่ก็แดดอยู่ แต่ว่าก็อย่างน้อยก็มีฮ่มกฐินให้เฮาอยู่เนาะ พื้นที่บ่ค่อยมีครับผม สิไปไกลก็บ่ได้ ไปคลองหลังบ้านก็บรรยากาศมันบ่ค่อยให้ครับ เดี๋ยวนี้มันครึ้มเกินไป มันเฮ็ดให้ภาพบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง ไปเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้ต้อมขอตัวแล้วครับ อ่ะ ปิดท้าย ขี้เหล็กใส่เอ็นไก่ แซ่บๆ very good เยี่ยม ไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ